สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับช่อง Tiger รีวิวของนะ วันนี้เราจะมารีวิวการ์ด BUDDYFIGHT นะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้ deck ที่ผมใช้ประจำครับ เป็น deck กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรนะ นี่ ผมซื้อมาจาก ที่ไหน ซื้อมาจากที่ไหนวะเซนทรัลใช่ครับซื้อมาจากเซนทรัลครับ ไม่แพงครับ deck ละ120ผมซื้อมา2 deck นะ ผมมีเป็น10กว่า deck เลย แต่มันรวมกันไปหมดละ มีแค่2 deck นะครับ แล้วก็ deck นี้ซื้อมานานแล้วนะ แต่ใส่กล่องมาอยู่ แกะเลยยังไม่ได้แกะมาแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เล่น นี่ เป็น deck ดักเนี่ยดราก้อนเวิลด์ของไกโตนะ นี่นะ แต่มันมีบางอันผมเอาเข้าไปรวมเป็น ไม้ตาย โคมไฟที่3ที่แบบพลังชีวิตเท่าไหร่ก็ตายอยู่ดี นี่นะ นี่ deck นี้ของไกโตะยังใหม่อยู่เลย แต่ซื้อมานานแล้วนะครับ นี่ครับไม่ขายนะบอกเลยไม่ขาย120 บาทซื้อได้ มีหลายที่ครับเซเว่นก็มีครับ ช่วงนี้กลับมาฮิต BUDDYFIGHT เฉย นี่3ใบเลย จริงๆมี4ใบนะอีกใบหนึ่ง อยู่ใน deck นี่ สวยไหมครับเป็น BUDDYFIGHT นะ อันนี้120กองทัพจักรพรรดิสายฟ้านี่140นะ ผมมีของกาโอหมดทุก deck เลย ไม่ว่าจะเป็นดำหรือเบาอ่ะมีหมดทุก deck นะ นี่นะ ไอใบสีเทานี่คือผ้าสีม่วง แห่งความพินาศอบิเกลนะ สีม่วงอันนี้ก็เหมือนกัน ส่วนอันนี้แม่ทัพอัศวินแห่งตำนานนะ เป็น deck ที่โกงไหม โกงมากครับ และนี่ไงเจอแล้ว ผู้ครองแห่งสมรภูมิอบิเกลนะครับ เป็น buddy นะ buddy ผมเอง นี่ ซื้อได้ที่เซ็นทรัล รีวิวการ์ด BUDDYFIGHT ซื้อได้หลายที่อ่ะมีร้านการ์ดชั้นนำ ไปดูอ่ะที่ไปดูการ์ตูน BUDDYFIGHT อ่ะ แล้วเขาจะมีนั่นให้อยู่ คำอธิบาย จะมีที่สั่งซื้อ Shopee Lazada ก็มีหมดครับ น่าเลย ดีนะครับ ไม่ครับ ส่วนอันนี้นะนี่ เขาเรียกว่า จำไม่ได้แล้วเขาเรียกซองการ์ดอะแต่ผมชอบแฝงนะมันเท่มากเลยดูดิ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแฟกดีนะครับ แฟกที่แบบกันน้ำอะ แล้วก็ผมมีนี่ครับของทาซูคุก็มีนะ ของกาโอนะ แล้วก็มี แล้วก็มี sleeve เขาเรียกว่า sleeve จำได้แหละ มันคือ sleeve ใสนะ ผมมี sleeve สีส้มอยู่อะ แต่หายไปไหนแล้วไม่รู้ น่าจะใส่ไว้ deck อื่นครับ แต่ที่ผมใช้หลักๆก็มีทาสุคุ มีนี่ sleeve ใส ใช้บ่อยสุดคือ sleeve กาโอนะครับ sleeve ทาสุคุนี่มีน้อย เพราะไปชนะมาเดิมพันด้วย sleeve นี่ ผมมีหลาย deck เลยอะ deck ของสตาร์ดากอนมีประมาณ4อันอะ แต่เพื่อนยืมไปหายหมดเลย เหลืออยู่อันเดียว ครับ แล้วก็ นี่ใบแลครับ มังกรจอมมารบัต ผมเล่น deck ของบัตนะ เป็นไอ้นั่น เป็น deck ของ ไอ้นั่นอะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น deck ของบัสใน BUDDYFIGHT X ครับ นี่ก็คือมังกรสายฟ้าผู้คืนชีพบัส ไม้ตายเลยครับ นี่ หมัดสายฟ้า แล้วก็มีนี่ Overturn ครับ บัต Overturn นะครับ นี่ครับ เป็นไง very good ไหม ผมจะมีอะไรให้ดู ถ้าใครดูการ์ตูน BUDDYFIGHT แล้วจะรู้นะ อันนี้คือร่างของจิบิแพนด้านะ ไปดู พิมพ์ไป BUDDYFIGHT X นี่นะ ดูให้หมดทุกภาคเลย ผมดูหมดทุกตอนเลยนะ นี่นะจิบิแพนด้า ดูชื่อมันดิ จิบิแพนด้า และนี่ครับ คืองงใช่ไหมตัวนี้เกี่ยวข้องเลย มันคือจิบิแพนด้าร่างจริง ที่แบบมันโตอัปเกรดขึ้นมา จนกลายเป็นอะเซน โฮลี่ซอสดากอนนะ ใครเล่น BUDDYFIGHT หลายคนจะรู้ครับ มันเป็นการ์ดหมดยุคไปแล้วแหละ แต่เด็กในหมู่บ้านผมมันกลับมาเล่น ผมก็เลยจัด deck มาเล่นกับพวกเขานะ นี่ คลิปก็พอแค่นี้นะครับ ก็ติดตามกันเยอะๆนะ ดูกันเยอะๆด้วย เดี๋ยวดูก่อน ถ้าคนติดตามเยอะจะแจกการ์ดเลย deck rare ด้วยนะ เพราะว่ามีหมดทุกการ์ดของกาโอ มีหมดทุกอย่าง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย